สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่1คันครับเชฟโรเล็กโคโลราโดตัว LTZ ปี 2013 คันนี้ เกียร์ออโต้ 4 ประตู รุ่น Z71 รถปี 13 เกียร์ออโต้ขับ 2 คันนี้แม็กเดิม ยางมิชลิน ทั้ง 4 เส้นเป็นยางใหม่ปี 2023 ยางสัปดาห์ที่ 17 ปี 23 ยางมิชลินแล้วคันนี้ครับ ยางมิชลินสวยๆแบบนี้ไม่พอราคา 2-3 หมื่นมีแน่นอน คันนี้ครับ ได้แคลรี่บอยด้วยนะครับ รถคันนี้ลูกค้าดูแลดีมากๆ สีเดิมโรงงานน็อตไม่ขยับ และราคาค่าตัวคันนี้ครับ รุ่นโคโลราโด LTZ ปี 13 เครื่อง 2.8 ดูราแม็กดีเซลเชฟโรเล็ก ราคาค่าตัว 259,000 บาท ราคา 259,000 บาทครับ ลูกค้าได้อะไรบ้าง คันนี้ได้4ประตูยกสูงครับ ได้เป็นรุ่น Z71 และคันนี้เกียร์ออโต้ มีระบบ traction control เป็นระบบกันลื่น พวงมาลัยหรือคู่หน้ารถมีถุงลมนิรภัยให้แล้ว คันนี้บอกเลยว่าแม้อาจจะไม่ใช่แบรนด์รถตลาด แต่เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ว่า สภาพสวย รถพร้อมใช้ แล้วออปชันเนี่ยผมบอกเลยว่า แทบจะไม่น้อยหน้าจากรุ่นก่อนๆเลย รุ่นอื่นนะครับ ในแบรนด์ค่ายอื่นๆ ที่ไม่ใช่เชฟในรุ่นนี้ปี 13 ท่านได้เกียร์ออโต้ รุ่นอื่นครับปี 13ในเกียร์ออโต้ไหมครับ ในราคา 259,000 บาทไม่มี นะครับ แบรนด์หลักๆนะครับ ไม่เอ่ยชื่อแต่บอกเลยว่าไม่มี นอกเสียจากว่าสภาพเขาจะโทรม นะครับ แต่คันนี้ครับได้ทั้งสภาพสวยได้ทั้งความหล่อแบบนี้ครับเชฟโรเล็กกระบะ4ประตูรุ่น LTZ ปี 2013 259,000 บาท เห็นรอบคันกันแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับ ไฟเป็นลูกแก้วแล้วเป็นไฟซีนอนแล้วนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับแม็กเดิมยางใหม่มิชลินทั้ง4เส้นแล้วยางสวยมาก ตัวอักษรเชฟโรเล็กเห็นชัดเจน สีสันรถสวย อาจจะมีลักยิ้มเป็นบางจุดนะครับ ตามการใช้งานแต่ไม่มีชนหนักไม่ขยับไม่มีพลิกคว่ำใดๆ เป็นดีเซล คันนี้แคลรี่บอยเรียบร้อยมีไฟตรงนี้ให้ด้วย อย่างชัดเจนนะครับกันชนครบเรียบร้อยเครื่อง 2.8 ดีเซลนะครับแคลรี่บอยเดี๋ยวเปิดแคลรี่บอยดูกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูภายในด้วย โอ้โห สวยมากนะครับ ด้านในนะครับกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ ตัวพลาสติกตรงรองตรงนี้เนี่ย เป็นของโคโลราโดของเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเปิดท้ายดูกัน นะครับ ด้านท้ายเนี่ยเดิมๆเลยนะครับริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆ การที่เจ้าของคนก่อนนะครับ ติดแคลรี่บอยเนี่ย คือเขารักษานะครับในเรื่องของภายในนะครับ กลัวมันร้อน กลัวมันเปียกฝนนะครับ แต่ก็บอกเลยว่าดูแค่แม็กไลเนอร์เนี่ยบ่งบอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมากนะครับ แล้วเรื่องความเดิมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแสงให้มันเยอะขึ้นครับจะได้เห็นตรงจุดนี้นะครับ ลูกค้าจะเห็นตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับเสาคานเดิมหมดเลยพวกนี้ตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับตรงนี้นี่ครับพวกตามตรงนี้ครับ ตามขอบร่องตรงนี้นี่ครับสภาพสวยนะครับรถเพิ่งล้างเสร็จเลยวันนี้มาถ่ายให้รับชมกันนะครับ นี่ นะครับ รถก็เข้ามาได้ประมาณ 2-3 วันแล้วแหละแต่ว่า ยังเก็บรายละเอียดไม่เสร็จนะครับรถคันนี้ก็เพิ่งเอาไปติดฟิล์มใหม่นะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดภายในดูดฝุ่นรถจอดตากแดดฆ่าเชื้อนะครับจนวันนี้เสร็จเรียบร้อยก็มาถ่ายรีวิวให้รับชมกันนะครับ สีสันรถสวยเดี๋ยวดูช่วงล่างกันนะครับก่อนที่จะพามาดูภายในท่านเห็นแล้วนะครับรอบคันในราคา 259,000 บาท 4 ประตูออโต้เดี๋ยวรับชมภายในว่าจะว้าวขนาดไหนมาดูช่วงล่างกันก่อนนี่กันชนอยู่ครบเลยของเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับยางอะไหล่ครับจะเห็นเส้นสีขาวนะครับรอบวงตรงนี้นี่คือยางอะไหล่เดิมจากโรงงานช่วงล่างนะครับเพลาขับสภาพสวยตรงนี้เนี่ยผมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับรถจะดูสวยงามเลยนะครับพ่นกันสนิมเรียบร้อยนะครับรถดูสวยนะครับแต่ในเรื่องของจุดอื่นนะครับ ตรงนี้นะครับอยากให้ดูความเดิมก่อนนะครับนี่คือความเดิมเนี่ยไหนล่ะอยู่ไหนนี่ไง นี่ครับความเดิมครับตรงนี้สวยมากนะครับผมขออนุญาตไม่ทำไม่พ่นกันสนิมเลยตรงนี้มันเดิมจากโรงงานอยู่แล้วรถสวยมากไม่มีขึ้นสนิมเลยเพราะฉะนั้นครับนี่คือของเดิมผมมีพ่นแค่เฉพาะชายหลังนะครับก็ชี้แจงให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าอยากให้เก็บเอกลักษณ์ความเดิมไว้ส่วนตรงเพลาเนี่ยทำเพื่อความสวยงามให้นะครับ นะครับ แคลิบอยรับชมรอบนอกรับชมแม็กยางรับชมแล้วเดี๋ยวมารับชมภายในทั้งประตูทั้ง4บานเลยแล้วก็มาเจาะที่ห้องเครื่องกันนะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับถ่ายตามหนองน้ำนะครับอยู่ใต้ร่มไม้พอดีครับวันนี้ นะครับน่านอนมากครับดูเลยครับ กุญแจ เป็นแบบรีโมทนะครับ ของเชฟเป็นแบบรีโมทแบบนี้เลยนะครับเปิดปิดอย่างนี้ ยังไง นี่ กุญแจมันจะมีให้กดปุ่มเปิดปลดล็อกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกุญแจพวกตรงแคทน่าจะเป็นแคลรี่บอยนะครับ นี่เป็นกุญแจสั่งของตรงแคลรี่บอยนะครับ ก็กุญแจก็จะอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับทีนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระจกผมให้ดูลงทั้ง4บานนะครับ ทีนี้ครับกระจกนะครับผมติดฟิล์มให้ใหม่ทั้ง4บานแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงเลยว่า รถจะต้องไปเก็บรายละเอียดอะไรบ้างภายในไม่ต้องแหละ ทำให้แล้วนะครับมีตำหนิมีแค่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปเย็บให้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเย็บตรงนี้ให้นะครับ เบาะ ตรงทางคนขับมันมีการใช้งานเนาะนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่ไปร้านเบาะเราจะเย็บเองอันนี้เย็บได้อยู่นะครับอันนี้ทำเป็นนะครับนิดเดียวนะครับแต่ว่าฟองน้ำมันไม่ยุบอะไรโอยังโอเคไงนะครับก็ดูดีครับนี่ครับขออนุญาตเอากระจกลงทุกบานครับ ก็เดี๋ยวเราลองในเรื่องของกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะครับให้ดูว่าทุกบานกระจกปรับไฟฟ้าได้นะครับก็มาทดสอบกันในตัวด้วยเนาะนะครับ นะครับทุกบานนะครับ ก็จะมีล็อกรถยุโรปครับมันจะลงไม่สุดนะด้านนี้มันจะลงเทียบเท่าเหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้ครับก็รถติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยถือว่าดูแลดีนะครับมาดูในเรื่องของดูเลขไมล์คันนี้ คันนี้เลขไมล์ 202,830 กิโลนะครับเลขไมล์ 202,800 โลนะครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามแล้วก็ออปชั่นนะครับว่ามีอะไรให้บ้างเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง สิ่งที่จะได้ใช้แน่ๆนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมครับ แผงประตูบานนี้ฝั่งทางคนขับสภาพสวยนะครับเรื่องโคมเดิมครับเม็ดอาร์คลูกค้าจะเห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะให้กล้องโฟกัสนะครับ เดี๋ยวจะให้กล้องโฟกัสเม็ดอาร์คนะครับพวกนี้ครับตามขอบชายประตูทุกบานนะครับลูกค้าจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับนี่ครับพวกตามซีลนะครับซิลิโคนพวกนี้เนี่ยเอาเล็บจิกก็จะเห็นรอยเล็บนะครับเอามาจิกไว้อย่างนี้นะครับ สักพักเนี่ยมันก็จะนูนออกเป็นปกตินะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครับกระจกปรับไฟฟ้าทุกบานทดลองกันแล้วปรับออโต้คนขับขึ้นสุดลงสุดกดเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับบานอื่นก็จะต้องกดค้างนะครับเซ็นทรัลล็อกครับเป็นการควบคุมประตูบานเปิดปลดล็อกเนี่ยให้ทั้งคันเลยแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็เวลาพับเก็บเป็นแบบไฟฟ้านะครับเผื่อเข้าที่แคบอยากเก็บพับเนี่ยกดไฟฟ้าได้เลยไม่ต้องเอากระจกลงเผื่อฝนตก เราพับโดยไฟฟ้าแล้วกดตรงปุ่มนี้แค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวได้เลยนะครับก็อำนวยความสะดวกให้นะครับ มาดูความสวยงามครับให้ดูโดยรวมกันก่อนพวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยให้ตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่ เบาะสภาพสวยครับ ฟองน้ำเต็มเต็มเบาะสภาพสวยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดต่างๆให้นะครับเบาะเลื่อนปรับเป็นแบบแมนนวลนะครับ ขึ้นมามีขึ้นก็จะมีที่เหยียบให้นะครับ เข้ามา ตรงนี้สามารถปรับได้นะ ตรงไหนอ๋อลงอย่างนี้ตัดลงแล้วก็ ยกขึ้นได้เลยอย่างนี้ ลงขึ้นแต่เข้าออกไม่ได้เอาแค่ขึ้นลงนะครับแล้วก็อยู่ในระดับที่เราพอใจแล้วเราก็เอาตรงนี้นะครับดันเข้ามาหาตัวนี้ปึ๊บล็อกแล้ว นะครับพวงมาลัยอย่างนี้เลยนะครับมีถุงลมนิรภัยให้แล้วก็มี ปรับเครื่องเสียงวิทยุรุ่นนี้ก็มีบลูทูธให้เล่น CD ก็ได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เล่น CD ได้ฟังวิทยุ FM AM ได้ด้วยนะครับ พวงมาลัยครับไมล์ 200,000 โลมีคราบการใช้งานมาแต่ว่าการหย่อนหรือว่าการเสื่อมสภาพเนี่ยน้อยมากๆสภาพยังดูโอเคดูสวยงามเลย นะครับ คอนโซลรถครับคอนโซลไม่มีแตกร้าวชำรุดใดๆมีถุงลมนิรภัยตรงนี้ให้นะครับตรงนี้อะไรเนี่ยอันนี้เปิดไม่ได้นะ ฮะ รู้สึกจะเปิดได้แต่สปริงน่าจะเสียนะครับ คอนโซลครับโดยรวมเบื้องต้นดูสภาพสวยงามนะครับ แอร์ เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทเครื่องให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างจะได้เห็นเนาะว่ามัน สภาพเป็นอย่างไรนะครับ นี่ สตาร์ทเลยเด้อ นี่ครับ เช็คระบบเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีเสียงดังสุดท้ายนี่ครับนี่คือรถเรียบร้อยแล้วดูนะครับ นี่นะครับหน้าจอก็เป็นประมาณนี้เวลาจะเลือกปรับเมนูอะไรก็กดตรงนี้ได้เลยจะมีตรงไฟเลี้ยว นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับบอกว่าตอนสตาร์ทแล้วแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้กระแสอยู่ที่ 14.6 วัตต์หรือโวลต์ประมาณนี้ครับไม่รู้เหมือนกัน นะครับมีบอกให้ด้วยนะครับ โอเคเป็นประมาณนี้ในเรื่องของหน้าจอนะครับถัดไป อยากนำเสนอตรงไหนดี ตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์บอกความร้อนนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของเกณฑ์น้ำมันนะครับบอกรอบความเร็วอะไรพวกนี้ปกตินะครับแล้วก็มีไฟขึ้นโชว์ว่าเบรกมือคุณเอาขึ้นอยู่นะถ้าเอาเบรกมือลงก็ ไฟก็จะหายประมาณนี้เอาขึ้นก็จะโชว์ให้ทุกอย่างก็จะปกติไม่คาดเข็มขัดก็จะขึ้นบอกอย่างปกตินะครับคันนี้เลขไมล์ 202,000 โลนะครับอันนี้เล่นเทปวิทยุได้บลูทูธได้แล้วก็แอร์จะปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับอันนี้ปรับอุณหภูมิปรับพัดลมนะครับมีลูกศรบอกอย่างชัดเจนแล้วก็สามารถปรับโหมดได้ว่าต้องการใส่ตรงหน้าอย่างเดียวไหมหรือว่าตรงหน้าตรงด้านเท้าด้วยนะครับหรือว่าเอาหน้ากับเท้าพร้อมกัน ก็สามารถปรับได้อยู่ที่บริเวณซุ้มตรงนี้เลยนะครับในวงกลมตรงนี้นะครับ เรื่องแอร์ก็อยู่ตรงนี้ปรับวิทยุอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไฟฉุกเฉิน นี่ครับ ตัวนี้เกียร์อัตโนมัติครับนี่เกียร์ออโต้นะครับดันมา อย่างนี้นะครับก็จะมีขึ้นให้อยู่เกียร์ D อยู่เกียร์ N อยู่เกียร์ R เกียร์ D ดันไป M1 M2 M3 นะครับอันนี้ shift ขึ้นก็คือ มันจะมีตัวบอกได้ว่า เวลาเราเล่นเกียร์เองเนี่ยมันจะมีควบคุมให้ด้วยว่า เกียร์นี้เนี่ยคุณไม่สามารถไปเกียร์ 5 ได้เลยนะเพราะว่ารอบไม่ได้มันก็จะมีเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกียร์ธรรมดาแต่ว่าไม่ถนัดเท่าไหร่ก็จะมีระบบช่วยให้ว่า คุณควรที่จะเข้าเกียร์ตอนไหนถ้าเข้าเกียร์ได้มันก็จะ อนุญาตให้เข้าไปได้นะครับก็จะมีเล่นโหมด manual นะครับ อันนี้ก็ถือว่า ช่วยได้เยอะเลยในขณะที่เราขึ้นเขาลงเขาเนาะนะครับอยากเล่น change เกียร์เอง คืออย่างเวลาลงเขาเนี่ยอยู่เกียร์ 4นะใช้เกียร์สูงอ่ะลงไปมันก็ความเร็วมากแล้วต้องแตะเบรกตลอดเพราะฉะนั้นเบรกมันจะร้อนเบรกมันจะไหม้ นะครับเพราะฉะนั้นครับเกียร์ออโต้สมัยใหม่มีเข้ามาพอดันมาบวกลบนะ จากเกียร์ 4ที่มันเล่นให้เองนะเราสามารถเลือกเป็นเกียร์ 2ได้พอเป็นเกียร์ 2ปุ๊บเนี่ย เกียร์มันต่ำอัตราทดมันเยอะ ทีนี้เนี่ย มันจะทำให้เครื่องเนี่ยมันหน่วงไว้แล้วเวลาลงเขาเนี่ยมันจะช้าลงทำให้ลดอาการเบรกร้อนได้นี่คือเกียร์เข้ามาช่วยในการทำงานดีมากๆนะครับอำนวยความสะดวกถัดไปครับที่อยากจะบอกคือ power outlet เพราะฉะนั้นครับที่ชาร์จมีมาให้ทั้งฝั่งทางคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับเสียบปลั๊กชาร์จ2ฝั่งได้เลยไม่ต้องแย่งกันแล้วนะครับถัดไปครับตัวสุดท้ายระบบ traction control ระบบกันลื่นตัวนี้ครับจะเรียกว่า traction control ก็ได้ระบบกันลื่นก็ได้มันจะเป็นระบบกันล้อฟรีเมื่อเกิดการลื่นไถลน้ำมันเบรกจะไปหน่วงตรงนั้นไว้เพื่อให้รถเนี่ยมันไม่เกิดอาการมันฟรีสังเกตว่าเวลาขี่ตามโคลนนะครับขี่ตามดินที่เป็นอย่างนี้เนี่ยทางที่มันไม่ปกติ เวลาขี่ไปรถลื่นเห็นไหมครับว่ารถมันเวลาเบรกปุ๊บเนี่ยเสียการทรงตัวอันนั้นเกิดจากรถลื่นไถลหรือล้อฟรี รถรุ่นนั้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะมีอาการเสียการทรงตัวมากกว่าเนี่ยคือรถที่ไม่มี traction control นะครับคือระบบรูปรถตรงนี้เนี่ยเป็นระบบกันลื่นแต่ ในค่ายนี้มีเข้ามาให้แล้วรถยุโรปครับเขาต้องการความปลอดภัยนะครับราคาเอาไว้ก่อนแต่เรื่องของความปลอดภัยลูกค้าเข้ามาเป็นหลักนี่คือ วิสัยแล้วก็มันจะเป็นเหมือนนิสัยเลยแหละนะครับของ คนที่เขาจะผลิตรถยุโรปมานะครับต้องการความปลอดภัยต้องการความไฮเทคนะครับเพราะว่าทางโซนนั้นเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่อง ผู้คนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นครับทำให้ต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าเชฟเนี่ยเขาขายดีเป็นอันดับต้นเลยนะครับต่างประเทศนะครับแต่ในไทยเราเนี่ยไม่เป็นที่นิยมนะครับก็ เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับเชฟคันนี้ราคาไม่แรงนะครับแต่เป็นรถที่น่าใช้มากสภาพอะไรดูดีนะครับ อ่ะสตาร์ทเครื่องกันสักพักแล้วเดี๋ยวไปดูหลังกันผมนั่งตากแอร์จนเย็นแล้วเนี่ยขนาดเอากระจกลงนะครับเพราะว่าแอร์เนี่ยล้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตู้แอร์ล้างแล้วนะครับหมดไป ทั้งติดฟิล์มรอบคันแล้วก็ทำล้างแอร์อะไรเรียบร้อยเนี่ยเติมน้ำยาเรียบร้อยหมดไป 8,000 กว่าบาท มีไหม ใบนั้นอยู่ไหนใบเสียค่าแอร์เสียค่าไม่ให้นะฮะโอ้มีประกันด้วยโอ้ลืมเลย เป็นประกันคุ้มครองหมด68เด้อนี่นะครับคนนี้ทำไว้เชฟโรเล็กคันนี้นะครับทำประกันไว้ด้วยนะครับ เป็นประกันเคลมมีอะไรเคลมอู่ได้เลยนะครับ รถเกิดไฟไหม้สูญเสียอะไรซ่อมแซม ครั้งละ 150,000 บาทนะครับเผื่อเป็นการโดนชนอะไรก็จะมีซ่อมแซมให้งานโคพิเศษ1บวกพรบซ่อมอู่นะครับวิริยะประกันภัยก็เป็นแบรนด์ดังอยู่แล้วครับของวิริยะประกันภัยเนาะ นะครับ เอ้ย คู่มือการรับประกันโอ้ยเข้าศูนย์ด้วยโอเค คู่มือการรับประกันของลูกค้าก็จะอยู่นี่อย่างชัดเจนนะครับอันนี้เข้าตั้งแต่ 78,000 แล้ว อันนี้วิริยะประกันภัยก็เป็นแบรนด์ดังอยู่แล้วครับตัววิริยะครับ นะครับ อันนี้คู่มือการใช้งานโคโลราโดครับเดิมมากๆเลย ดูแลดีมากครับเจ้าของน่าจะรักรถเลยแหละ นะครับดูแลดีได้ขนาดนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมา ไปดูประตูบานอื่นๆกันด้วยนะครับ โอ้โหถ่ายกัน16นาทีแล้ว นะครับคลิปวิดีโออาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าละเอียดชัดเจนแน่นอนนะครับทุกคันที่ถ่ายรีวิวเนี่ยจะละเอียดแบบนี้นะครับเพราะว่ารถที่ลูกค้าซื้อผมไปนะครับผมจะมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ เลขไมล์ไม่จำกัดนะขี่เท่าไหร่ก็ได้ในระยะเวลา3เดือนเลขไมล์ผมไม่จำกัดขอให้ท่านเช็คในเรื่องของ น้ำมันเครื่องของเหลวเนี่ยมันไม่ขาดผมยินดีรับประกันให้นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเราก็เช็คมาเหมือนกันคัดมาเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวไปดูประตูทุกบานเลยนะครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นอยู่บ้านหนองบัวดีหมีหรือพิมพ์มาใน Google Map บุญสมรถบ้านนะครับหรือไม่เข้าใจยังไงสามารถโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรติดต่อแล้วก็รายละเอียดรถเนี่ยจะขึ้นไว้ตอนต้นคลิปกลางคลิปแล้วก็ท้ายคลิปวิดีโอตอนปิดคลิปนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดว่ารถปีไหนรุ่นอะไรยังไงนะครับขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็ราคาเท่าไหร่เบอร์โทรติดต่อใครได้บ้างเดี๋ยวจะขึ้นไว้อย่างชัดเจนนะครับ รถสวยน็อตไม่ขยับ จังหวัดขอนแก่นมีให้ชมเหมือนกันนะครับใครอยู่แถวขอนแก่นมาลองขับมารับชมตัวจริงได้หรือถ้าไม่สะดวกมารับชมตัวจริงเนี่ย มีบริการไปส่งให้นะครับ คันนี้ก็ขออนุญาตขายเงินสดนะครับไฟแนนซ์ไม่รับจัดแล้วนะครับนี่นะครับสภาพสวยเลยนะครับ จัดได้นะแต่ว่ายอดจัด มันไม่ได้เยอะนะครับยอดจัดไม่ได้เยอะเลยแนะนำว่าขายเงินสดจะดีกว่า นะครับ หรือถ้าใครมีเงินดาวก็ทักมาได้นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับรถสีเดิม ดูหลังคากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวค้างฝากระโปรงกันสักครู่ครับ นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยฝากระโปรงเดิมแผงกันความร้อนครบเครื่อง 2.8 ดีเซล นะครับเดี๋ยวมาดูความเดิมเรื่องฝากระโปรงกันก่อนแล้วก็มาเจาะที่ตามคานแล้วก็ที่ห้องเครื่องเดี๋ยวจะพาสตาร์ทฟังเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ หลักปัจจัยหลักสำคัญครับ ถ้าน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับเครื่องไม่เคยถอดไปทำแน่นอนแล้วก็ฝากระโปรงไม่เคยถอดไปทำสีฝากระโปรงไม่เคยถอดไปเพื่อขยับแก้ไขการโดนชนการที่น็อตฝากระโปรงไม่ขยับครับบ่งบอกได้หลายปัจจัยมากฝากระโปรงไม่ขยับเนี่ยบอกเลยว่ารถเดิมๆมากๆไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำหรือว่าแก้ไขใดๆเพราะฉะนั้นครับน็อตหรือฝากระโปรงจะเป็นหลักสำคัญมากๆนะครับแล้วก็จะเห็นนะครับเม็ดอาร์คนะครับตามเดี๋ยวเพิ่มแสงให้เห็นก่อนนี่ครับเม็ดอาร์คตัวนี้ครับท่านจะเห็นอย่างชัดเจนนี่คือความเดิมตัวรถ ตามขอบครับตะเข็บโครงสร้างครับด้านในนะครับตัว LH นะครับตรงนี้ LH แต่ L จะอยู่ฝั่งทางซ้ายของตัวรถ R ก็จะอยู่ฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยครับท่านจะเห็นตัว R นะครับพวกตามนี้ครับเม็ดอาร์คอยู่ครบวงกลมเป็นวงกลมครับถ้ารถโดนชนวงกลมต้องเละแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะถ่ายตรงนี้อย่างชัดเจนนะครับลูกค้าจะได้ดูง่ายๆเลยนะครับลูกศรตรงนี้จะเป็นลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรงก็จะอยู่ครบนะครับนี่ครับ วงรีเป็นวงรีวงกลมเป็นวงกลมนี่ครับตัว RH ครับนี่ครับ ประทับกับเม็ดอาร์คเลยเห็นชัดเจนนะครับ แต่เข็บครับรถสวยมากครับเหลี่ยมนะครับดูโครงสร้างเหลี่ยมครับพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับน็อตยึดฝากระโปรงไม่มีขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบ3จุดตรงข้ามกันเลยนะครับ ถัดไปครับ ตัวนี้เป็น ABS ระบบพวก ของเหลวตัวรถนะครับน้ำมัน power น้ำมันเบรกนะครับ หม้อพักน้ำนะครับตัวนี้เป็นหม้อพักน้ำอันนี้เป็นน้ำมันเบรกแล้วก็น้ำมัน power นะครับพวกพวงมาลัยนะครับตัวกรองอากาศนะครับ รถดูดีครับรถดูดีมาก นะครับพวกตามน็อตนี่ครับตามคานหน้าไม่ขยับเลย นะครับ ดูแลดี นะครับ ตัวอักษร สติ๊กเกอร์มกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น สติ๊กเกอร์เตือนพวก เครื่องปรับอากาศนะครับ อุณหภูมิอะไรอย่างไรก็จะมีบอกให้นะครับ มีคำเตือนว่าห้ามเอามือไปโดนอะไรตรงจุดไหนนะ ก็จะมีเตือนไว้ให้ นะครับ อ๋ออย่าเอามือไปกดตรงนี้เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกทรงรูปนะครับ ก็จะมีคำเตือนไว้ให้นะครับ นะครับ พวกตามน็อตนะครับ ไม่ขยับเดี๋ยวจะค้างภาพวิดีโอไว้ให้ดูครับ นะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับ เม็ดอาร์คครับ พวกตามเสาคานนะครับ แก้มซ้ายขวา พวกนี้จะเดิมหมดเลยนะครับ สวยครับดูดีเลยครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนแคลิบอยนะฮะ โอเคครับ แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ นะครับ ลูกใหญ่อย่างชัดเจนนะครับ ถึงนี่เลยจากนี่ถึงนี่ ลูกใหญ่มาก นะครับ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ดีอย่างไรครับ ลูกใหญ่ได้แอมป์ที่สูง เวลาสตาร์ทรถเขาจะกระชากไฟเพื่อที่จะมาหล่อ เลี้ยงกระแสไฟตามห้องเครื่อง ยิ่งมีไฟเยอะก็ต้องเลี้ยงเยอะ เพราะฉะนั้นครับแบตเตอรี่ผมเลือกลูกใหญ่ให้เลย และแบตเตอรี่ผมเพิ่งซื้อเปลี่ยนใหม่ให้ แบตเตอรี่ไม่ใช่ลูกเก่านะ ซื้อเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ แบตเตอรี่ซื้อใหม่หมดไป 3,800 มันจะไม่ผิดนะครับมาดูไปที่ห้องเครื่องกันนะครับ แล้วก็จะมาสตาร์ทฟังเสียงทีหนึ่ง นะครับ นี่ครับ เครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ ทุกคันนะครับ ก่อนที่ผมมารีวิวนะครับ ก็เก็บงานรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรไม่ดีก็จัดการให้นะครับ นี่ครับ ครับ สภาพสวย นะครับ นี่ครับ ให้ดูครับ แห้งสนิทครับ ไม่มีซึมเยิ้มใดๆเลยครับ นะครับ นี่ครับ บาร์โค้ดยังอยู่ครบเลยอะไรอ่ะ เห็นชัดเจนครับ นี่ครับ ถือว่าดูแลได้ดี แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ดูไม่ยุ่งเหยิง นะครับ ถ้าเทียบกับรถยุโรปอีกอันนึงนะครับ เจ้าฟอร์ด โอ้โห ดูยุ่งเหยิงนะ แต่นี้มันดูเป็นจุดเป็นจุด เหมือนซ่อมง่ายอ่ะ นะครับ ดูดิน้ำมัน power เป็นกระปุก power หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำ เบรกเป็นเบรก ABS เป็น ABS กรองอากาศก็เป็นกรองอากาศ ลูกค้าดูง่ายอ่ะนะครับ เวลาเติมอะไรเป็นมันฝาใหญ่ด้วยแหละ ปกติถ้าค่ายอื่นนะฝาน้อยฝาเล็ก นะครับ อันนี้ถือว่าใหญ่แล้วก็ดูง่ายสำหรับผมเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปจบให้นะครับ ใครอยู่แถวขอนแก่นมาลองรับชมตัวจริงได้ รถสีเดิมไม่เคยเคลียร์สี นี่ครับเดิมๆครับ สีเดิมบางครับนี่ครับ นี่ครับสีเดิมบางเจ้าของดูแลดี นะครับ ด้านหลังมีที่นี้ให้ด้วยไอ้เขาเรียกอะไรอะ power outlet ที่ใช้แบบตรงนี้ให้ด้วย ดังยังมีให้อีกอะ อะไรเนี่ยอ๋อที่พักพิงแขนนะครับก็จะอยู่ครบเนาะ อะไรอะไรอ๋ออันนี้แผ่นอันนี้ตัวรองอันนี้นะครับ โอเค ดูแลดีครับ ลมแรงซะเหลือเกินครับวันนี้โอ้โหบรรยากาศดีถ่ายตามหนองน้ำครับ โอ้โหมีตัวเฝ้ายามให้ด้วยครับสุนัขครับ มาฟังเสียงครับ กุญแจไว้ไหน กุญแจ เกียร์ P และถ้าเกียร์ P มันก็ตามไม่ติดครับถ้าอยู่เกียร์อื่นที่ไม่ใช่เกียร์ P นะครับมันจะมีระบบแจ้งเตือนไว้ให้นะครับ รถสตาร์ทติดแล้วมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันตอนนี้เปิดแอร์แล้ว22องศา มาฟังเสียงครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับเครื่องดีเกียร์ดี โอเคครับเป็นประมาณนี้ครับ ฝากกันด้วยครับเชฟโรเลตโคโลราโดตัว 2.8 นะครับยางมิชลินยางใหม่ปี 23 นะครับ สวยงามมากดีเซล สภาพสวยรุ่นอะไร ดูราแม็กดีเซลเชฟโรเลตเครื่อง 2.8 LTZ ยกสูงโรงงาน 10 ประตูออโต้ราคาค่าตัว 259,000 บาทสนใจสอบถามกันมาได้สำหรับวันนี้รีวิวเป็นประมาณเท่านี้ นะครับใครสนใจสอบถามมาได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรติดต่อรายละเอียดราคาไว้ให้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง 3 แพลตฟอร์มเลย TikTok Facebook แล้วก็ YouTube นะครับไลออนรถมือสองขอนแก่นทั้ง 3 แพลตฟอร์มนี้นะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะครับสนใจสอบถามมาได้ไม่สนใจไม่เป็นไรฝากกดติดตามไว้เพราะว่ารถมีเข้ามาทุกวัน ตอน 6 โมงเย็นเป็นต้นไปถึง 2 ทุ่มไม่เกินนี้จะลงคลิปรีวิวให้รับชมกันนะครับคลิปวิดีโออาจจะยาวหน่อยแต่ข้อมูลชัดเจนครบถ้วนใครหารถที่รีวิวตามความเป็นจริงแบบนี้โทรสอบถามได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ